เลือกหมวกไปไหนดีนะ โอ้ฉันชอบสีนี้เอ๊ะ อุ้ย
โอ้
โอ้ เอ๊ะ
เฮ้ยนายเจ้าผมหยิก
ฮะ เออ
รูปลักษณ์ที่แท้จริงของไวกิ้งเป็นแบบนี้ต่างหากล่ะ เข้าใจเปล่าเจ้าขี้แพ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้
บรีสแกเป็นม้าที่เร็วที่สุดเลย
ว้าว
ว้าว
เขาไปไหนน่ะ อะไรของเขาเนี่ย ฉันเป็นวันที่ดีจัง สุดยอดเลย เฮ้ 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 โอ้โห เฮ้ นี่ก็ด้วย เฮ้
<laughs> รอฉันที่นี่นะบรีสเดี๋ยวฉันมา
เอามานี่เลย ไงสาวสวย
โอ้
เธอเลือกเขาแน่ๆเลย
นี่ให้เธอจ้าเอาไปสิ
โอเค ลองกินดูสิบรีส แกไม่ชอบเหรอ จะไปไหนก็ไป
โอ้หินพวกนี้สวยดีแฮะ <laughs> เธอต้องมีความสุขแน่ๆ
เธอเลือกกินได้ดีเลยล่ะ หญิงแกร่งของเรา นาย ไอเดียดีนี่
ไม่นะเอาคืนมานะ
ไม่มีทาง เซอร์ไพรส์
ฮะไหนดูสิ
ว้าว
ฮะ
โอ้ สูงของฉัน
ไรประโยชน์เซนเดย์
โอ้ น่าผิดหวังจังแฮะ ทำของให้มันดีกว่านี้หน่อยสิ ฉันไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้หรอก อย่ามาขวางทาง
โอ้
เธอต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำไป เฮ้ยนายอย่ามายุ่งกับเธอจะดีกว่านะ
แต่โอ้โห
ฮะก็อย่าเป็นขี้แพ้อยู่ดีนี่นะ <laughs> เฮ้ยโดนนี่ซะเฮ้ย
ว้าว
แกคิดว่าเล่นอยู่กับใครโอ้ยโอ้ย โอ้โห
เอ้า
ไม่มีใครมาช่วยแล้วสิ
งั้นโดนนี่ซะ
ยโอ้ย
เยี่ยมยอด
โอ้โห
ฮะโอ้ ฉันชอบเขา
ฮะ
ดีจังที่นายไม่เป็นอะไร โอ้ฉันชอบผมของนายนะ
เฮ้ยขอบใจผมฉันหยิกน่ะ
มันผิดที่คุณเสมอนั่นแหละพอกันทีกับทัศนคติแบบนี้
โอ้
ฉันไปละ
โอ้
และไม่ต้องคิดจะตามหาฉันเลยนะโอเค
โอเค
ที่รักขอบคุณที่มาปาร์ตี้กับฉันนะคะ
ได้เสมอครับ ยังผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์เลยแล้วเธอก็มีแฟนใหม่แล้วเหรอเนี่ย
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคนเรามาแล้ว มาเซลฟี่กันหน่อยไหม
เอาสิ
พูดว่าชีสนะโอ้
ฮะ นายอีกแล้วเหรอ
โอ้อึดอัดจังเลยแฮะ โอเค และฉันบอกพวกเขาว่า แม้ฉันจะเป็นแครอทฉันก็ไม่อยากเป็นสลัดนะ
ฮะ
คิดว่านั่นมันตลกเหรอดูสิว่าฉันทำอะไรได้เฮ้ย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 
เฮ้อไม่ตลกเลยล่ะ
เออ
ฉันชอบเต้นรำ
มาเร็วโชว์ให้ดูหน่อยว่าคุณเก่งแค่ไหน
เยี่ยมยอด
โอ้ฉันชอบเพลงนี้
ฮะ
เย่อึ๊บ ฉันสนุกเกินไปหน่อยแฮะ
เขาคิดอะไรอยู่เนี่ย
ยิ้มหน่อย
ชีส
เฮ้ยคิวคัมเบอร์มาถ่ายรูปกัน
เอา
มาพวกเราถ่ายรูปกันเถอะ
หญิง
อย่าดันสิ อุ๊ย
รับได้แล้ว
พีโร่เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย
ใช่คุณชอบปาร์ตี้นี่ไหม
ก็นะไม่ได้แย่อะไรเว้นแต่
เฮ้ยลิซ่า
ถ่ายรูป
เราหน่อย
ก็ได้
เฮ้ยฉันเกือบชนะแล้วอีกแค่นิดเดียว เฮ้ย เย่ฉันชนะแล้ว hooray
แครอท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 
เย่ hooray
ฮะทุกคนตะโกนอะไรกันน่ะ
ไม่ต้องใส่ใจหรอกเอาหมอนไหม
เอ้าขอบคุณมากนะ
ว้าวสวยจังเลย มาเต้นกันหน่อยไหม
โอเค ฮะฉันหลับไปนานเลยเหรอ ฮะ
เธอเต้นเก่งจัง
นายก็ด้วย
ไม่ละอายเลย อย่าไปกังวลกับคนแบบนั้นเลย ไปเต้นกันเถอะ
เอาไม่ดีกว่า เอา
ทำไมถึง นึกอะไรออกแล้ว ตอนนี้นะ
โอเค เธอนี่เต้นเก่งของแท้เลย
ฝึกมาเยอะเลยเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวได้รู้เลยโอ้ยไอ้เนี่ย เออ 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 เออเออเออ
ที่แต่งหน้ามาเลอะหมดเลย
ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ไปเถอะ
เฮ้ยเธอไปไหนกับเขาน่ะ
โอ้โรแมนติกจัง
อืมอืม อืม อกอกอกงกงก งก
ไม่โรแมนติกซะเลย
งกงก งก
นี่ก็ใกล้เคียงกับปารีสมากที่สุดเท่าที่ฉันจะได้แล้วละมั้ง ฮะเขาให้รุ่นใหม่ล่าสุดกับเธอเลยนี่นา
ฮะ
เออ
ดูสิว่าผมเจออะไร น่าอร่อยจัง
ฮีโร่ มันเสียแล้วนะ
เออตามนั้นแหละนะ
อืม
ยำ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 งบงบงบอิบอีตุ๊บ เออว่ามันเสียจริงๆด้วยแหละ เออลิซ่า ลิซ่าอาหารเช้าไปหมดแล้ว
ฮะ ดูนี่สิพวกเขารักกันมากเลย ฮะ
หืม
ฮะ
อืม ใช่ไปร้านอาหารก็ไม่เลวนี่นะ เราไปกันไหม
ฮะจริงเหรอเย่เย่
โอ้
ฉันรอวันนี้มาตั้งนานแล้วแต่แง่ล่ะฮีโร่มาสาย
ลิซ่า
โอ้
ผมมาแล้ว
ในที่สุด อืม อ๋อ ไม่เห็นหรือไงว่ามีคนยืนอยู่ตรงนี้น่ะ
ลิซ่ารอผมด้วย ผมว่าเราควรออกเดทในกันให้มากกว่านี้นะเนี่ย
ถ้าได้ก็ดีเลย
นี่สำหรับคุณ
ขอบคุณนะที่รัก
คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงเลือกที่นี่น่ะ ฮะ เออ อืม
วันนี้จะเป็นวันที่โรแมนติกมากๆเลยล่ะ
คุณจะสั่งอะไรดีครับ
เอาชุดอาหารที่โรแมนติกที่สุดมาให้เรากันแล้วกันนะ
ได้ครับ
แต่นี่ยังไม่หมดนะ
เฮ้อสวยงามจริงๆ เออ
เอ้ย
โอ้
เออฮะ อืม
แล้วเขาให้อะไรเธอในวันครบรอบล่ะ
<laughs> ก็แหวนเพชรน่ะสิ
เฮ้อนี่เหรอ
ฮะ มันทำไมหรอ
ใส่นี่ไว้
โอเค ว้าว
นี่แหละถึงจะเรียกว่าแหวนเพชรน่ะ
ขอป๊อปคอร์นรสชีสที่หนึ่งค่ะ
ได้สิเริ่มได้ดีเลยนี่ครับ
ขอบใจ
ฉันทนไม่ไหวแล้วเราต้องไปแล้ว
ฮะ
เออไม่ ไม่ช่วยด้วยไม่ เอ้ยโอ้ยโอ้
ฮะ
ฮะ เอ่อ
เอ้ยหนังจะเริ่มแล้วนะเนี่ยเอ้ย เออ เออ ผมคือว่ารออยู่นะ
เอากระดาษให้ฉันหน่อย
ผมจะไปแล้วนะ โอ้ยเออ เออเออ เออ
โอ้ไม่นะแต่ทำไมล่ะ
ฮะ โธ่ไม่เป็นไรหรอกนะ
โอ้เร็วสิคุณก็ต้องกอดฉันด้วย
เฮ้ย ไม่มีทางผมไม่กอดหรอก
คนนี้ดีที่สุดเลยพี่โร ในที่สุดเราก็ได้มาที่ร้านอาหารโปรดฉันแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะ ฉันขอให้คุณแต่งตัวดีๆสถานที่นี้ค่อนข้างหรูนะ ไม่เป็นไรฉันแก้ไขได้ อ่ะ ฉันจะถูมันตรงนี้นิดหน่อยและถูตรงนี้ พวกเขามาแล้ว
ยังไง
ฮัลโหล
สวัสดีตอนเย็นคุณดูดีนะวันนี้ ไปเลยคนดี
ขอบคุณมาก
คุณควรเรียนรู้จากเขานะ
ไม่เอานะ เฮ้ย
โอ้ยเท้าฉัน
เป็นสถานที่ที่สวยจริงๆ
ว้าวเป็นเค้กที่ดูดีจังเลย นั่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณเป็นสุภาพบุรุษจัง คุณช่างมหัศจรรย์
เลื่อนเก้าอี้ให้ฉันบ้างทำตัวเป็นสุภาพบุรุษหน่อย
ใครโทรมาน่ะ
คุณทำอะไรน่ะฉันล้มเลย
เออ
น่า
ขอโทษผมไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้นะ
จริงๆ
ขอบคุณ มาดื่มกันดีกว่า ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
เอ้ยอร่อยจัง
โอ้
งบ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 
พระเจ้าช่วย
งบเนี่ยเออ โอ้ใช่เกลือกับพริกไทย เออต้องใส่แค่นิดเดียวพอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
งำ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 
ค่ะ
มารยาทไม่ได้เรื่องเลย
งบงบงบมีบางอย่างติดฟันผมไหม เออ อุ๊บ
โอ้ เฮ้ย
โอ้ไม่นะฉันรับไม่ได้
ไม่สุภาพเอาซะเลย
อย่ากังวลให้มากเลย
เออ
ไปที่ห้องน้ำกันดีไหมจ๊ะ
โอ้
เออบอสโทรมา ขอโทษนะครับผมต้องรับโทรศัพท์ขอเวลาแป๊บนึงนะ
เนื่องจากทุกคนไปแล้ว พนักงาน เอาเค้กนี่มาให้หน่อยครับ
สักครู่นะครับ
ขอบคุณ ดีแล้วที่เขาไป เฮ้ยเขาทำให้ฉันแทบประสาทกินนะ เค้กวูเร่มันช่างดีจริงๆเลย จะกินให้หมดเดี๋ยวนี้แหละ <laughs>
แน่นอนครับบอสผมจะทำทุกอย่างเลยสวัสดีครับ
เห็นไหมฉันปรับเปลี่ยนการแต่งหน้าแล้วมันก็ดูดีขึ้น ที่รัก
หมอเป็นเค้กที่อร่อยจัง อิ่มแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะทำไมถึงไม่มีมารยาทเลย
ที่รักคุณอยู่นี่แล้วนี่นะเค้กนี่อร่อยมากเลยนะลองดูสิ <laughs> โอ้ย อุ๊ปส์
อย่ากังวลเลยนะครับ
อย่ากังวลไปเลย